หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่นักเตะใหม่ที่กำลังจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราในอนาคตอันใกล้กันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธหลังจากที่เจ้าตัวได้เข้าไปการเดินทางมาถึงเมืองลิเวอร์พูลของเราตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และผ่านกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจร่างกายกับทีมของเราไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันเดียวนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าในตอนนี้ตัวของทางเคอร์เคสได้มีการจรดปากกาเซ็นสัญญากับทีมของเราแล้วและมันก็เหลือเพียงขั้นตอนรอการประกาศยืนยันดีลนี้ออกมาอย่างเป็นทางการเท่านั้นพร้อมกับวลีเด็ดประจำตัวของเขาเลยว่า Here we go มิลอสเคอร์เคสในตอนนี้สามารถพิจารณาได้ในฐานะนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลดีลได้ถูกเซ็นสัญญากันแล้วระหว่างสโมสรกับสโมสรลูมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาพร้อมใส่อีโมจิเป็นรูปแม่กุญแจและลูกกุญแจ การตรวจร่างกายได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วและดีลก็ได้ปิดลงแล้วสำหรับตัวของทางแบ็กซ้ายที่จะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์จากทางสโมสรฟุตบอลบอร์นมัธ Here we go confirm จะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการตามมาในลำดับถัดไปพร้อมปิดท้ายด้วยอีโมจิเป็นรูปธงเส้นชัย จากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันก็ไปตรงกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่ทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งเช่นเดียวกันซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันสื่อยักษ์ใหญ่จากเมืองเบียร์ก็มีการชี้เป้าถึงดีลนี้ออกมาในลักษณะเดียวกันว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านพฤตินัยหรือในด้านนิตินัยตัวของทางเคอร์เคสเองก็นับได้ว่าเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราไปแล้วจะเหลือก็เพียงแค่การรอการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการทั้งจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราและรวมถึงทางต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางบอร์นมัธนั่นเองโดยที่ตัวของทางเคอร์เคสก็จะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมของเราเป็นเวลา 5 ปีซึ่งจะผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2030 ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวของนักเตะใหม่ที่กำลังจะย้ายมาสู่ทีมของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เพื่อนๆหลายท่านก็รอคอยการย้ายเข้ามาของเขาอยู่ด้วยก็คือในตัวของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจีย ว่าทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ1ปีที่แล้ว แต่ในตอนนั้นเราก็มีการทำข้อตกลงกับทางต้นสังกัดของเขา โดยปล่อยยืมตัวเขากลับไปสู่ถิ่นเมสตายาสเตเดียมยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นเราจะได้เห็นทางมามาดัชวิลลี่มาเฝ้าเสาให้กับทีมของเรานับตั้งแต่การแข่งขันซีซั่นใหม่นี้เป็นต้นไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวของทางคีวินคีเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมเราก็เพิ่งจะถูกขายออกไปให้กับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดอีกด้วย ดังนั้นคำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วใครกันจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ ระหว่างตัวของทางอาริสันเบเกอร์เจ้าของตำแหน่งเดิม หรือจะเป็นทางมามาดัชวิลลี่ผู้ท้าชิงรายใหม่ดังกล่าวข้างต้น นั่นทำให้ตัวของทางซันเดอร์เวสเตอร์เฟลอดีตผู้รักษาประตูของทีมเรามีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เลยว่า ในมุมมองส่วนตัวของเขาแล้วยังไงเสียทางอาริซอนก็ยังคงจะต้องรักษาตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราเอาไว้ได้เหมือนเดิม ผมคงต้องบอกว่าทางอาริสันเบเกอร์คือผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกนะเวสเตอร์เฟลกล่าว เห็นได้ชัดว่ายังไงเสียผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็ยังคงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่วันยังค่ำแน่นอนว่าคุณย่อมจะต้องการผู้รักษาประตูที่ดีเข้ามาสู่ทีม อย่างไรก็ตามหากมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกคนหนึ่งก็สามารถที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนอีกคนหนึ่งได้ จอร์จี้มามาดัชวิลลี่รู้ดีว่าในตอนนี้บทบาทของเขาจะเป็นเช่นไรกัน หลังจากตัวของทางคีวินคีลิเฮอร์ก็เพิ่งจะมีการอำลาสโมสรไป ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์จะยอมรับสถานการณ์ของตัวเขาเอง และจะรู้ว่าที่ทางของเขาอยู่ที่ตรงไหน แม้ว่ามันอาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะจำเป็นต้องไปต่อคิวกับผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งก็ตามที นั่นแหละคือสถานการณ์ที่มันเป็นไปณปัจจุบัน ดังนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครกันคือตัวเลือกลำดับแรก ใครกันคือตัวเลือกลำดับที่ 2 และบางทีมันอาจจะหมายรวมถึงผู้รักษาประตูในลำดับที่ 3 ด้วย ซึ่งก็จะเป็นผู้รักษาประตูหนุ่มที่มีอายุน้อยอยู่ แต่ละคนก็จะมีบทบาทตามภาระหน้าที่ของตัวเอง บางทีอาจจะได้ลงเล่นในเกมลีกครับ บางทีอาจจะได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่น หรือบางทีแค่การฝึกซ้อมร่วมกัน มันก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวของคุณในฐานะผู้รักษาประตู และคุณก็จำเป็นจะต้องทุ่มเททำตามหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด เมื่อพูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าในตอนนี้อนาคตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 ขณะเดียวกันตัวของทางโคนาเต้ก็มีการปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา และมีการขอชะลอการพูดคุยสัญญาเพิ่มเติมนับจากนี้ไปอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้เป้าลงมาเลยว่า ในตอนนี้จากแรกเริ่มเดิมทีที่ทางเรอัลมาดริดต้องการที่จะรอคอยเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวทางโคนาเต้ไปร่วมทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว แต่จากสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นทำให้พวกเขาต้องการที่จะมาทดสอบความแน่วแน่ของทางลิเวอร์พูลเราสำหรับการรั้งตัวทางโคนาเต้เอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ เล่าจากจุดยืนที่ตัวของทางโคนาเต้ได้แสดงออกมาให้เห็นตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา กับการได้เข้ายืนกรานว่ายังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป จึงทำให้ทางเรอัลมาดริดพยายามที่จะกดค่าตัวลงมา และเตรียมยื่นข้อเสนอเข้ามากดหัวทางลิเวอร์พูลของเราด้วยตัวเลขเพียงแค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ในทิศทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลก็ไม่คิดจะปล่อยตัวของทางดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้ออกไป หากได้ค่าตัวต่ำกว่าที่ตัวเลข 40 ล้านปอนด์แม้ว่าสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในอีก 12 เดือนข้างหน้า ทว่ายอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ หลังจากทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นอีกสโมสรที่พร้อมจะกระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของตัวโคนาเต้ด้วย ดังนั้นจากการที่ทางเรอัลมาดริดพยายามจะเล่นแง่และดึงเกมการคว้าตัวทางโคนาเต้เอาไว้ มันก็จะกลายมาเป็นช่องทางให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น และมันชัดเจนอีกด้วยว่าทีมเงินถุงเงินถังจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส ก็พร้อมที่จะจ่ายเงินมากกว่าตัวเลขที่ทางเรอัลมาดริดกำลังจะเสนอเข้ามาให้ลิเวอร์พูลรับเอาไว้พิจารณา หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรุกกันบ้าง มันหนึ่งในคนที่ทีมของเราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้น ก็คือในรายของทางมาลิกโฟฟาน่าปีกตัวเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียงของประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง แล้วสถานการณ์ณปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามาเข้าทางทีมของเราเต็มๆ หลังจากทางลีกเอิงเพิ่งมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในการปรับทางลียงตกชั้นไปสู่ลีกเดอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากสถานการณ์ด้านการเงินที่พวกเขามีหนี้สินล้นพ้นตัว และจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินดังกล่าวข้างต้นได้ แน่นอนว่าเมื่อถูกปรับตกชั้นไปเช่นนั้นทางลียงก็ไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องปล่อยตัวบรรดาสตาร์ดังทั้งหลายภายในทีมของพวกเขาออกมา เพื่อหาเงินมาปรับงบดุลทางบัญชี และพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรไม่ให้ทรุดลงไปมากกว่านี้ ดังนั้นตัวของทางโฟฟาน่าที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสมบัติที่มีมูลค่ามากที่สุดของพวกเขาจึงจะเป็นคนแรกๆที่ถูกขายทิ้งออกจากสโมสรไป นั่นทำให้ทาง liverpool.com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการตีข่าวใหญ่ประจำวันออกมาเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็หวังจะใช้สถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการคว้าตัวทางโฟฟาน่ามาร่วมทีมของเราแบบตัดราคา ตามการประเมินของทาง CIES Football Observatory หน่วยวิจัยชื่อดังจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีการประเมินมูลค่าณปัจจุบันของทางโฟฟาน่าในตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งพบว่าอยู่ที่ราว 34-48 ล้านยูโรเท่านั้นหรือคิดเป็นราว 28.9 ถึง 40.9 ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ทีมของเราสามารถจะจ่ายได้อย่างสบาย ในอีกด้านหนึ่งทางลียงเองก็จะสามารถทำกำไรสำหรับดีลนี้ได้ด้วย หลังพวกเขามีการซื้อตัวนักเตะรายนี้มาจากทางเก้งสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศเบลเยียมด้วยสนนราคาเพียงแค่ 19.5 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 16.6 ล้านปอนด์ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี 2024 ซึ่งรายงานข่าวจากทาง liverpool.com ในครั้งนี้ก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทาง Sky Sports มีการตีล่วงหน้าออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราได้วางตัวทางโฟฟาน่าเป็นตัวตายตัวแทนของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่กำลังจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวเป้าหมายนักเตะการเสริมทัพของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จะขยับมาดูในตำแหน่งปะการังตัวกลางกันบ้าง มาหนึ่งในคนที่มีข่าวมาแรงแซงทางโค้งมากที่สุดตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีปะการังตัวเก่งจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซจนถึงขั้นที่ตัวของทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังที่เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็เป็นคนออกมายืนยันดีลนี้ด้วยตัวของเขาเอง ล่าสุดเราก็ได้เห็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางมาร์ตินโอนิลอดีตผู้จัดการทีมของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าและทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกที่เขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าตัวของทางเกฮีไม่มีความประสงค์ที่จะอยู่กับทางคริสตัลพาเลซต่อไปแล้ว ดังนั้นเจ้าตัวก็เตรียมเก็บข้าวของย้ายไปหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลของเรามีโอกาสที่ดีในการจะประสบความสำเร็จสำหรับการคว้าตัวเขา ลิเวอร์พูลถือเป็นสโมสรใหญ่นะแล้วหลายต่อหลายทีมก็ไม่สามารถที่จะรั้งตัวบรรดานักเตะระดับท็อปของพวกเขาได้หากมีความสนใจจากทีมระดับนี้เข้ามา โอนิลกล่าว ดังนั้นมันมีหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกทีม top six ที่แม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถ แต่คุณก็จำเป็นจะต้องดูในเรื่องสถานการณ์ทางด้านการเงินด้วย ในทุกฤดูกาลมันจะเป็นการทดสอบพวกเขา แม้ว่าคุณจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกมาได้ 5 6 หรือแม้กระทั่ง 7 ปี แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าในปีถัดไปนั้นคุณจะทำผลงานได้แบบนั้นอีก ดังที่บอกไปแล้วว่ามันจะเป็นบททดสอบอีกครั้งของพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แล้วหากพวกเขาเริ่มต้นไม่ดี มันก็จะกลายมาเป็นหายนะได้ มันชัดเจนเลยว่าในตอนนี้ทางมาร์คเกฮีไม่ได้อยากจะอยู่กับทางคริสตัลพาเลซต่อไปอีกแล้ว และหากเขาไม่ได้ย้ายทีมในตอนนี้ สุดท้ายเขาก็จะรอย้ายทีมตอนหมดสัญญาอยู่ดี นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นมันจึงทำให้ทางพาเลซอาจจะคิดว่าการขายเขาออกไปให้ได้เงินกลับมาบางส่วนในตอนนี้น่าจะดีกว่าการที่รอเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากถึงตอนที่เขาหมดสัญญา นั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะจำเป็นต้องทำ หลังจากฟังมุมมองเรื่องการย้ายทีมของทางมาร์คเกฮีจากตัวของทางมาร์ตินโอนิลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูนักข่าวสายหงของเราเองอย่างทางเลวิสสตีลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษกันบ้าง เมื่อเขาก็ได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการออกมาขยายความดีลนี้เลยว่า จากปัจจุบันที่ทางลิเวอร์พูลของเราหวังจะใช้แผนการแบบที่เราเคยประสบความสำเร็จ ตอนคว้าตัวทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดเชมเบอร์เลนมาจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อ 8 ปีที่แล้วมาย้อนรอยในการไล่ล่าตัวทางเกฮีด้วยสนนราคาที่ทีมของเราต้องการจะจ่ายที่ตัวเลขเพียงแค่ไม่เกิน 35 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันทางคริสตัลพาเลซเองก็มีการเรียกร้องค่าตัวของทางนักเตะที่ตัวเลข 45-50 ล้านปอนด์แม้ว่าสัญญาของเขาจะเหลืออยู่อีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น นั่นทำให้ตัวของทางสตีลมีการชี้ชัดลงมาเลยว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ที่ตัวเลขครึ่งทางอยู่ที่ราว 40 ล้านปอนด์นั่นเอง คริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวของทางมาร์คเกฮีเอาไว้ต่ำกว่าตัวเลข 50 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะ และเขาก็เหลือสัญญาในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ดังนั้นมันจึงมีโอกาสสูงมากที่เขาจะอำลาจากกรุงลอนดอนไป สตีลกล่าว ด้านลิเวอร์พูลเองก็พยายามที่จะกดค่าตัวของทางคริสตัลพาเลซลงมาด้วยดีลที่มีมูลค่า 30-35 ล้านปอนด์ แต่ค่าตัวที่เป็นไปได้มากที่สุดณปัจจุบันก็คือการพบกันครึ่งทางที่ตัวเลข 40 ล้านปอนด์ จากการที่ทางจอเรลคอนซากำลังจะอำลาสโมสรไป มันทำให้ตัวของทางเกฮีนั้นกลายมาเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทางลิเวอร์พูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของทางนักเตะเองก็มีสถานะความเป็นนักเตะโควต้าโฮมโกรนอีกด้วย หากพวกเขาดำเนินการอย่างจริงจังในดีลนี้ ผมก็มองว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งดีลที่สามารถจะเกิดขึ้นได้กลายมาเป็นความจริงในอนาคตอันไกล เมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในส่วนของแนวรับของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้าง ว่าหนึ่งในคนที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเราตลอดรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรอัสซูล่านาโปลี หลังจากเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของยอดทีมจากเมืองเนเปิลเมื่อเจ้าตัวไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของพวกเขา นั่นทำให้ก่อนหน้านี้เราได้เห็นทางออเรลิโอ เดรอสเซนติสประธานสโมสรของทางนาโปลีมีการเสนอขายตัวนักเตะมาให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราด้วย แต่พวกเขาก็มีการยืนกรานว่าต้องการจะได้เงินตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนักเตะเต็มจำนวนที่ 75 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 64 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ทางเดลอสเซนติสเองก็ยังเปิดกว้างสำหรับการใช้ตัวนักเตะมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอของดีลนี้ด้วย และมีการแจ้งให้กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์รับทราบไปด้วยอีกว่า พวกเขาอยากจะได้ตัวทางดาร์วินนูนเยสบวกกับทางเฟเดริโกเคียซาและบวกกับเงินอีก 20 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 17 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวทางโอซิมเฮนในครั้งนี้ ล่าสุดมันก็มีการยืนยันในประเด็นดังกล่าวข้างต้นออกมาจากทางวอลโต ดิมักจิโอนักข่าวคนดังของประเทศอิตาลีที่ซึ่งเขาก็มีการยืนกรานออกมาเลยว่าจากข้อเสนอที่ทางเดลอสเซนติสได้ยื่นมาให้กับทางลิเวอร์พูลของเรานั้นเขาเองก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเขี้ยวลากดินว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอตัวเลขเงินเพียงอย่างเดียวหรือการใช้นักเตะมาบวกกับข้อเสนอกับเงินอีกส่วนหนึ่งตัวของทางเดรอสเซนติสจะไม่ปล่อยให้มีการเจรจาใดๆและจะไม่ยอมลดค่าตัวดังกล่าวข้างต้นลงมาอีกแล้ว ในตอนนี้มันเป็นการเจรจาพูดคุยกันระหว่างทางนาโปลีกับลิเวอร์พูลนะดิมักจิโอระบุ สโมสรจากประเทศอังกฤษอยากได้ตัวของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนและจากมุมมองของทางนาโปลีนั้นพวกเขาไม่คิดจะมีส่วนลดจากเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาที่ 75 ล้านยูโร ด้านลิเวอร์พูลก็เปิดกว้างสำหรับการพูดคุยกับทางนาโปลีโดยมันมีความเป็นไปได้ถึงการแลกเปลี่ยนตัวกันระหว่างทั้งสองสโมสร อย่างไรก็ตามทางออเรลิโอ เดรอสเซนติสมีมุมมองที่แตกต่างออกไปซึ่งจากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมานั้นประธานสโมสรของทางนาโปลีมีการเรียกร้องต้องการจะได้ตัวของทางดาร์วินนูนเยสเฟเดริโกเคียซาและบวกกับเงินอีก 20 ล้านยูโรเพื่อแลกกับตัวของทางโอซิมเฮนโดยที่เขาก็มีการยืนกรานมาอีกด้วยว่าจะไม่เปิดให้มันมีช่องของการเจรจาและต้องเป็นข้อเสนอตามที่เขามีการตั้งเอาไว้เท่านั้นจึงจะทำให้ดีลนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวทางผู้เล่นในแนวรุกของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับกลับมาดูอนาคตของตัวดาร์วินนูนเยสเองกันบ้าง หลังจากที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการยืนยันออกไปแล้วว่าตัวของทางนูนเยสนั้นได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางนาโปลีไปแล้วจึงขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะมีการตกลงค่าตัวกับทางฝั่งโน้นได้หรือไม่อย่างไรกันหรือว่าจะมีการใช้ตัวของทางนูนเยสเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อไปคว้าตัวทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดทางเคราโด ฟาซาโนนักข่าวคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยกับทางอารีนานาโปลีที่ซึ่งเขาก็ชี้ชัดลงมาเลยว่าตัวของทางนูนเยสได้ตกลงเงื่อนไขสัญญายาว 3 ปีกับทางนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีและก็ยังมีการตกลงค่าตัวกันในเบื้องต้นระหว่างทั้งสองสโมสรที่สนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 50 ล้านยูโรอีกด้วย ดาร์วิน นูนเญซจะเซ็นสัญญายาว 3 ปีกับนาโปลี พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มได้ในปีที่ 4 นะ ฟาซาโนระบุ ลิเวอร์พูลและนาโปลีก็สามารถบรรลุข้อตกลงแบบหยาบๆในเบื้องต้นได้ด้วยสนนราคา 45 ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 5 ล้านยูโร มันมีการตกลงกันในเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้ว ในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับรายละเอียดเพียงแค่เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นที่ยังคงขาดอยู่ แต่รายละเอียดเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่กลายมาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญขึ้นมาได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ